สวัสดีครับผมพบกับผม Tantaros นะครับผมวันนี้เราก็กลับมากันในเกม Genshin นะครับผมกับอีเวนต์เส้นทางแห่งสายลมนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้จักก็ แต่ผ่านมาขนาดนี้หลายคนก็คงจะเล่นกันไปแล้วแต่คือมันก็จะเป็นอีเวนต์อารมณ์คล้ายๆแบบ เหมือนซ่อนแอบโดยจะมีฝั่งหนึ่งอะต้องปลอมเป็นของอีกฝั่งหนึ่งก็จะหานะครับผม งั้นเราก็ ไปเลยนะครับเขาให้ไปคุยกับแคทเธอรีนที่มอนสตัดนะครับผม สวัสดีเจ สวัสดีนักผจญภัยการผจญภัยครั้งล่าสุดราบรื่นดีไหม มีคำขออะไรใหม่ไหม คำขอก็ไม่เชิงนะ แต่ถ้าเธอสนใจแล้วก็ไปลองเล่นเส้นทางสายลมแบบใหม่ล่าสุดได้นะ นี่เกี่ยวกับกิลด์ผจญภัยไหมเนี่ย นี่นะเหรอ เขาส่งคำขอมาให้พวกเราช่วยเขารับสมัครคนมาทดลองเล่นเส้นทางสายลมให้หน่อยนะ ถ้าพูดในแง่นี้ก็แทบไม่เกี่ยวอะไรกันเลยล่ะ ก็แค่เธอยินยอมก็ไปทดลองเล่นหน่อยละกัน ตามคำบอกเล่าของนักผจญภัยที่ได้ลองเล่นแล้ว เส้นทางสายลมถือว่าสนุกเลยทีเดียว สนุก ครับผม สนุกก็สนุกครับผม สวัสดี ชื่ออ่านไงไม่รู้กี่กักเหรอ ไก่กัก หรือยังไงไม่รู้ สวัสดีอยากลองเล่นเกมเส้นทางสายลมไหมเส้นทางสายลมคืออะไรเหรอ เกี่ยวกับสถานการณ์ของเส้นทางสายลม ฉันเคยคัดเลือกคนมาทดลองเล่นเส้นทางแห่งสายลมแล้วบางคนก็มีทักษะที่โดดเด่นทำให้ฉันรู้สึกประทับใจมาก อย่างเช่นโมนาที่มุดดินแบบนั้นน่ะเหรอ แต่นอกจากพวกเขาแล้วก็มีคนหลากหลายบอกฉันว่าเกมนี้ยากเกินไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องผู้ต่อต้านที่หนียาก หรือนักล่าที่หาใครก็ไม่เจอ แถมยังมีคนมาบ่นให้ฉันฟังว่าถ้าอยากจะเล่นเกมนี้ให้ดีนะต้องคุ้นเคยกับทุกแผนที่ทุกรายละเอียดในเกมนี้เลย ยุ่งยากมากหวังว่าฉันจะทำเกมให้เล่นได้ง่ายขึ้น เฮ้อแต่ฉันเองก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่พวกเขาพูดมันถูกต้องหรือเปล่า ฉันเลยรับสมัครคนมาทดลองเล่นอีกเพื่อฟังความเห็นของพวกเขา นี่นะครับ ในเกมเส้นทางในสายลมจะ
風の行方を試してみないか？
แบ่งออกเป็นสองฝ่ายคือผู้ต่อต้านกับนักล่า ผู้ต่อต้านก็หลบหนีจนกว่าเวลาจะหมด นักล่าก็จับผู้ต่อต้านให้ได้ภายในเวลาที่กำหนด นักล่าจะมีความเร็วในการเคลื่อนที่เร็วกว่า ใช้พลังกายลดลง ใช้พลัง ได้ในการหาตำแหน่ง แล้วก็เปิดเผยการพรางตัวของอีกฝ่าย ผู้ต่อต้านสามารถปลอมเป็นของบนแผนที่ได้วางเหยื่อล่อหรือไม่ก็ ล่องหนไปได้ชั่วคราว ระหว่างเล่นจะมี favor ก็คือไม้ตายแหละสุ่มตกลงมาบน map บนสนาม
風の行方を試してみないか？
ถ้าเก็บได้ก็จะเหมือนได้ไม้ตายอันเป็นเทคนิคทรงพลังช่วยตัดสินผลแพ้ชนะ เข้าร่วมเกมจะได้รับเหรียญ ถึงที่กำหนดก็จะได้รางวัลต่างๆนะครับผม <coughs> ไม่พูดให้มากความเธอลองมาเล่นด้วยตัวเองดีกว่า ไป สักเกมหนึ่งมา ยังไม่ได้เล่นเลย เอ๊ะเดี๋ยวมันต้องตั้งสกิลอะไรก่อนไหม นี่ปะอันนี้ผมต้องตั้งก่อนหรือเปล่านะผมจำไม่ได้ หรือมันมีอยู่อ๋อมีแค่นี้เหรอโอเค ต่อต้าน อันนี้เป็นล่องหน อันนี้เป็นวางเหยื่อล่อนี่ปลอมตัว อันนี้เพื่อ วิ่งไวขึ้นโอเค สักเกมหนึ่ง เราก็ซ่อนแอบไม่เก่งแต่ก็ไปเลย เล่นเกมเส้นทางสายลม ไปเลยอ่ะใครปฏิเสธเอา อะไรวะเมื่อกี้ โอเคเป็นผู้ต่อต้าน เปลี่ยนตัวไงนะนี่ไงเอาเป็นตัวจิ๋วๆไปแล้วกันไป ไปไปไป โอ้ยไม่รู้จะซ่อน ได้ยังไงแต่ก็ไปก่อนแล้วกันมีถังไวน์โคมไฟถนนแล้วก็เก้าอี้ เอ้ยผม ไปที่เดิมได้ไหมเอ๊ะแมปมืดไหม มีที่หนึ่งผมอยากลองไป อยู่ตรงนั้นอะ นักล่าพร้อมยัง เอ้ยเอ้ยเอ้ยผมทำเหมือนเดิมได้ไหม
もっと早く。
ผม ไม่ซ่อนไม่ซ่อน เอ้ยเอ้ยมันจะหนี มัน ไหนดูซิว่านักล่าจะตาดีหรือยังไงนะครับ
2 hours later.
อยู่ไหนเนาะอยู่ฝั่งนู้นนะ หาอยู่นู้น อย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้เหรอ อย่างนี้ โอ้ย มันไม่เห็นด้วยมันหรือมันเห็นวะ อยู่ใส่อยู่ตั้งนานเอา มีเอามาอยู่หิวอะยังไม่ได้ทำอะไรเลย โอ้ยอุตส่าห์อยู่มาตั้งนาทีสองนาทีปะ เอาแล้วไหนเราตามไปดูนะครับเฟเวอร์โอ้โหถ้ายังอยู่นะ โอ้โหถ้าเกิดเมื่อกี้ไม่โดนนะ เอาแล้วเอาแล้วนักล่าได้เฟเวอร์ไปแล้วนะครับผมนะตอนนี้นะครับ เรียบร้อยครับเขาใช้ท่าไม้ตายไปแล้วนะครับผมตอนนี้ก็จะเห็นนะครับว่าอยู่ไหนนะครับผม นักล่าไปไหนแล้ว ตามติดนักล่านะครับแล้วมาอยู่ผมใช้ skill รัวๆเลยครับผม นักล่าไปไหนนักล่าไปไหนรอด้วยรอด้วย เฮ้ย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  เอาคนนี้ไปซ่อนที่ไหนกันนะครับผมเอสไอเมื่อกี้ผมไม่แน่ใจว่า ulti ของนักล่านี่ใช้ทำอะไร แต่ตอนนี้คือนักล่ายังหาไม่เจอเลยนะครับผมและผมใช้ skill รัวๆเลยครับผมช่วยด้วยครับ นักล่าพยายามกดอย่างรัวๆเลยครับผมเพื่อจะจับสุ่มมั่วๆแล้วเผื่อจะไปโดนนะครับ ตอนนี้นะครับจีนซังจะเป็นความหวังของทีมนะครับ เป็นความหวังของหมู่บ้านนะครับ ในการที่จะเอาชนะเกมนี้ไปได้ ตอนนี้เหลือเวลา10วิแล้วนะครับผมนักล่ายังไม่มีวี่แววว่าจะเจอกับจีนซังเลยนะครับผมหายังไงก็หาไม่เจอ เราพยายามตามติดแต่เราตามไม่ทันจริงๆนะครับ2 1 0เรียบร้อยครับหมดเวลาครับ เข้าไปซ่อนที่ไหนไม่มีใครรู้เลยครับผมพลังมิตรภาพพลังมิตรภาพชนะได้เพราะเพื่อนรอดนะครับผม โดน insight ทำเครื่องหมายก็ยังรอดมาได้นะครับผม เรียบร้อยนะครับ อีเวนต์นี้ก็จะเป็นแบบนี้แล้วนะครับผม ก็ถ้าเป็นฝ่ายนักล่าก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ งั้นก็สำหรับคลิปนี้และในวิดีโอนี้นะครับผม สำหรับอีเวนต์ เส้นทางสายลมนะครับ ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมไม่ไปเล่นเป็นนักล่าแล้วกันเดี๋ยว ผมไปเล่นเองทีหลัง งั้นก็สำหรับคลิปนี้และในวิดีโอนี้นะครับผมขอบคุณทุกคนที่มารับชมกันนะครับ
7234
ลาก่อนครับ
7234
5 4 3 2 1
5677 5677。
ขอบคุณครับ